สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินนี้คือเสียงความถี่ 528 เฮิรตซ์นะครับนะวันนี้จะมาคุยกันเรื่องของความถี่ 528 เฮิรตซ์กัน นะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 10 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2566 นะครับทำไมถึง จะต้องมาพูดเรื่องความถี่ 528 เฮิรตซ์นะครับ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ที่สามารถ search หาได้ใน Google เนี่ยนะครับนะ ความถี่นี้มีงานวิจัย นะหลายงานสนับสนุนว่าเป็นความถี่ที่สามารถ นะ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจของมนุษย์นะครับตัวอย่างงานวิจัยหนึ่งนะครับมี ข้อสรุปนะครับ ดังนี้ก็คือขออ่านให้ฟังนะครับ การวิจัยพบว่าความถี่ 528 เฮิรตซ์สามารถส่งเสริมการรักษาโดยการลดการอักเสบและความเจ็บปวดทั่วร่างกายนอกจากนี้ยังพบว่าความถี่ดังกล่าวส่งเสริมการเจริญเติบโตและการสร้างเนื้อเยื่อที่แข็งแรง ซึ่งสามารถเร่งการฟื้นตัวหลังการบาดเจ็บและการผ่าตัดได้เร็วขึ้น ช่วงที่ได้ความรู้มาเนี่ยบังเอิญ เป็นฝีที่แก้มก้นต้องไปผ่าตัดนะครับ ก็เป็นแผลนะต้องผ่าตัดแหละหลังผ่าตัด ก็เลยลองเปิดเพลงนี้ฟังในรถมานะครับนะระหว่างขับรถที่กลับบ้านเนี่ยก็เปิดเบาๆไปเรื่อยเปิดดังๆนี่คงจะรำคาญเพราะความถี่ที่เป็นความถี่ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับนะ ที่ว่าไม่คุ้นเคยเนี่ยเพราะความถี่นี้ไม่ใช่เสียงที่ ตรงกับโน้ตดนตรีที่เราฟังอยู่ประจำนะครับโน้ต528 เฮิรตซ์เนี่ยนะก็คือเสียงที่อย่างเนี้ย นะครับ เราลองมาฟัง นะ จะเปิด tuner ดูนะครับ เสียงเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับโน้ตสากลจะใกล้เคียงกับโน้ตตัวโดหรือตัว C นะครับตัว C เนี่ย ขอโทษที นะครับ ตัวโดเฟตที่ 8 นะครับ ก็เลยลองทดลองตั้งเสียงกีตาร์นะครับโดยให้ตัวโดเนี่ยเท่ากับ 528 เฮิรตซ์ผลที่ตามมาก็คือตัว A หรือตัวลาเนี่ย จะตรงกับ 444 เฮิรตซ์นะฮะ4 3 ตัวนะครับ และเสียงมีล่ะสายเปล่าก็จะตรงกับ 332.6 เฮิรตซ์นะครับซึ่งมันเป็นเสียงที่สูงกว่าการตั้งสายปกติ นะแล้วก็ นี่เป็นการทดลองนะครับแล้วก็ลองเล่นเพลงนะ ที่เราลองเล่นได้นะครับเพลงอะไรก็ได้ เพลงนี้ชื่อเพลงตาลิกิปัตนะครับนะ ตอนนี้มีโน้ตอยู่ใน เว็บไซต์แล้วไปดาวน์โหลดได้นะครับตอนนี้กำลังทำแท็บอยู่นะครับครั้งต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องเพลงตาลิกิปัตเนี่ยนะครับนะ แนวคิดในการทำเพลงโดยใช้การตั้งเสียงที่ความถี่ โน้ตตัวโดเท่ากับ528 เฮิรตซ์หรือตัว A เท่ากับ444 เฮิรตซ์นะครับ และพบกันในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ